วันนี้เรามาดูพ่อครัวนะครับมึงมันใส่เขาครับพี่น้อง ใช่เขาเฮีย
โอ้ยังกินแล้ว
โอ้กูขี่ ใช่ใช่เขาเฮียแก๊สกับว่าเปียดในกูมาเนี่ย
มันหวานไหมจ้า
เฮียโอ้บัก กูขี่เอ้ยบูดาโจกเอาอยู่ในล่างบูดา กูว่าจะกินเขาแซ่บๆนั่นอีแง่ระบาดนี่โอ้ แต่ กูบอกแล้วมึงอย่าเล่นกับขวาง สูตรนี่กูคนสำเร็จแล้วเดี๋ยวกูเฮ็ดขาย
อาหารไก่แก่ คุกไม่ไม่ไม่อยู่เนี่ย
นี่ครับไม่นี่ฮะอาหารอาหารที่เด็ดเลยครับ นี่ลาบปลาดุกเลยครับนี่ อันนี้ลาบเนื้อครับ
ลงมาดีอันนี้เกียบดอกอันนี้เกียบไม่เกียบมันเกียบมัน ลงหนีเรียบร้อยนั่น
นี่นี่ก้อยเฮ็ด
เอาหัวมา มานั่งสิ